เอาใจคนที่ชอบราคาประหยัดนะค่างวดจัดเต็มฟรีดาวน์ สี่พันเจ็ดร้อย บาท ตอนนี้เหลือไม่กี่คันนะคะ บอกราคาค่างวดไปแล้วน่าจะกะได้แล้วว่าราคาตัวรถเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเบญจานะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ที่นี่ที่อุบลราชธานีนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ คลิปนี้นะคะมาค่ะ จัดให้อีกหนึ่งคันนะคะ เอาใจคนที่ชอบรถราคาประหยัดนะ รถราคาประหยัดนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ค่างวดจัดเต็มฟรีดาวน์ สี่พันเจ็ดร้อย บาทค่ะ นี่เปิดราคาเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ค่างวด สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รีบจองได้เลยนะคะ มาคันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นรถเก๋งที่คุ้นเคยกันในช่วงนี้ หรืออาจจะมีช่วงก่อนหน้านี้ที่น้องเบนนำมารีวิวกัน ยี่สิบ คันนั้นคือไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือไม่กี่คันนะคะ กับอีกหนึ่งคัน คันนี้นะคะ รถสวยเดิมนะ ราคา ราคาเท่าไหร่ขอสงวนกันก่อนนะคะ เพราะบอกราคาค่างวดไปแล้วน่าจะกะได้แล้วว่าราคาตัวรถเท่าไหร่นะคะ เป็น SUZUKI CELERIO เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ สองพันสิบเก้า สีดำค่ะ ข้อดีของเขาหนึ่งนะคะ เขาได้รถปีใหม่ สภาพใหม่สวยเดิมวิ่งมา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลนะคะ คันนี้แล้วก็ที่สำคัญนั้นค่างวดถูก เดี๋ยวจะพาชมภายนอกกันก่อนนะคะ ภายนอกของเขาเนี่ยสีของเขาก็คือสีดำ มีริ้วรอยบ้างเป็นตามปกติของรถมือสอง มีแค่ขนหมาขนแมวนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีมาเยอะเนาะ เพราะว่าเราเน้นความเดิมมาให้ลูกค้านะคะ นี่ค่ะ สเปคด้านใน ขออนุญาตเข้ามานั่งเลยแล้วกันนะคะ แผงคอนโซลตรงกลางนะคะ ตรงนี้เราไม่เอาออกนะ เพราะว่าเราอยากจะให้เห็นป้ายฉลากหน้าร้านนะคะ อยากให้เห็นป้ายฉลากหน้าร้านนะคะ นี่ SUZUKI CELERIO นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วิ่งมา เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ กิโลเรียบร้อยนะคะ ต้องบอกว่าราคานี้เราไม่ได้ขายแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของแผงคอนโซลกันก่อนนะคะ แผงคอนโซลของเขาเนี่ยใช้ง่ายนะ เพราะว่านี่มีวิทยุ อ่า เวลาจะต่อเครื่องเสียงคือต่อได้เลยด้วยสาย เอ ยู เอ็กซ์ สาย สาย เอ ยู เอ็กซ์ สาย ยู เอส บี ก็คือใช้งานได้ตามปกตินะคะ ตรงนี้วิทยุก็คือใช้งานได้ตามปกติ โหมดเบส หรืออะไรก็คือปรับได้ตามระดับที่ต้องการนะคะ ตรงนี้เป็นแอร์นะคะ แอร์ในส่วนของฝั่งคนนั่งนะคะ ปรับได้เลย พัดลมมีสี่ระดับ แล้วก็ตรงนี้แอร์เย็นนะคะ ช่องแอร์ก็คือใช้งานได้ตามปกติ เครื่องยนต์ของเขานะคะ หนึ่งจุดศูนย์ เนาะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้เน้นขับง่ายสะดวกสบายนะคะ ตรงกลางเนี่ยมีจุดใส่แก้วน้ำมาให้สองจุดนะคะ นี่แหละคือเอ่อสิ่งที่เขามีมาให้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีที่ใส่แก้วน้ำมาอีกหนึ่งจุดนะคะ ใส่แก้วน้ำใส่ขวดน้ำก็ได้ ด้านในเป็นโทนสีดำนะคะ โทนสีดำตัดกับโทนสีดำเทาตรงนี้นะคะ ทุกคน เบาะเป็นเบาะผ้าไม่อมความร้อนนะคะ จอดตากแดดนานๆก็ไม่อมความร้อนอ่ะ เดี๋ยวพาไปอยู่ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังต่อ นี่ข้างใน ข้างในมีมีให้ครบเรียบร้อยแล้ว เรามีแผ่นยางมาให้ทั้งสี่ด้าน แล้วก็พอเข้ามานั่งเนี่ยสัมผัสแรกนะคะ คือยังมีความแข็งอยู่ แข็งในที่นี้ไม่ได้แข็งปึ๊กนะ แข็งก็คือสภาพเบาะมันยังสมบูรณ์นะคะ ด้านหลังเนี่ยคนใช้ค่อนข้างที่จะน้อยหรืออาจจะไม่ได้ใช้เลยนะคะ เหมือนรถซื้อมาใหม่ อ่า เหมือนรถซื้อมาใหม่ ฟีลลิ่งในการนั่ง <laughs> นะ นี่ยังแข็งปึ๊กอย่างนี้อยู่เลยนะคะ อ่ะ และเดี๋ยวไปดู อีก ด้านหนึ่ง ด้านท้ายของเขาเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นรถห้าประตูนะ ต้องบอกว่าเป็นรถห้าประตู ด้านหลังของเขาเนี่ยจะตัดลงมาแบบนี้ไม่เหมือนรถซีดานที่มันจะยื่นออกมานะคะ มือเปิดอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ภายในก็กว้าง กว้างนะ ถ้ากว้างไม่พอก็พับเบาะค่ะ <laughs> บอกว่าถ้ากว้างไม่พอก็พับ อึ๊บ นี่ ถ้ากว้างไม่พอก็พับเบาะ ตรงนี้ก็ ใส่ของได้เหมือนกันนะคะ พับเบาะเสร็จปุ๊บพื้นที่ ในการใช้สอยมันก็จะเยอะขึ้น ด้านท้าย ก็ มีในส่วนของล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงทุกอย่างมีมาให้ครบนะคะ ต้องบอกว่าเป็นรถสวยแบบรถสวยแบบเดิมๆนะ เน้นความเดิมไว้ก่อนนะคะ นี่ เวลาปิดทำยังไงคะ ดึงลงมาได้เลยนะคะ ปึ๊บ มาดูเลขไมล์ค่ะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลนะคะ เปิดมาปุ๊บพัดลมเป่าหน้าเลยนะคะ อ่า ให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์กัน นี่ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นอนนะคะ ระบบ กระจกเป็นแบบไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็เป็นกระจกในส่วนด้านหลัง กระจกด้านหน้า เปิดให้เห็นว่ามันใช้งานได้ตามปกติ เนี่ย ล็อกปลดล็อกอยู่ตรงนี้นะคะ ล็อกปลดล็อกอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ มาดูห้องเครื่องกัน อืมนะคะ น็อตฝากระโปรงก็ยังอยู่นะคะ ยังเป็นรถเดิมๆอย่างที่น้องเบนบอกนะคะ นี่หัวน็อตทุกอย่างก็ยังถูกแต้มด้วยสีของ คิว ซี สีตอนที่มันออกจากโรงงานหรือว่าออกจากโชว์รูมก็ยังอยู่ครบนะคะทุกคน แน่นอนว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้กับราคานะคะ ไซส์เล็กกระทัดรัด น่ารักตามตอกตามซอกตามซอยในที่แออัดคนเล็กๆ ให้คุณพ่อคุณแม่วัยเกษียณขับ หรือให้ใครก็ได้ ให้ลูกไปโรงเรียน ให้คุณแม่บ้านรับส่งลูกเล็กเด็กแดงก็ได้นะคะ ค่างวดของเขานั้นไม่แพงค่ะ สี่พันเจ็ดร้อย บาท อันนี้ก็คือเครดิตดีฟรีดาวน์คือได้ค่างวดประมาณเท่านี้เลยนะคะ บวกลบก็ สองร้อย เนาะ แล้วก็ใครที่ชอบในเงื่อนไขแบบไหนซื้อสดก็ดีซื้อผ่อนก็ดีนะคะ ราคา จากที่เห็นหน้าป้ายนะคะ วันนี้น้องเบนนำมาจัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ SUZUKI CELERIO ค่ะ หนึ่งจุดศูนย์ ปี สองพันเก้า สีดำรถสวยเดิม ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครนะคะ เพิ่งทำงานใหม่ๆ เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ ฐานเงินเดือน เก้าพัน หมื่นหนึ่ง ออกคันนี้ได้สบายๆ เนื่องจากว่าเป็นรถปีใหม่แน่นอนว่ายอดจัดนั้นเขาได้เยอะมากๆเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะ อีกหนึ่งคันที่น้องเบนฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะที่ฟังจนจบคลิปนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ